เพราะเวลาของทุกท่านคือสิ่งที่มีค่าที่สุด พวกเราสำนักงานยุติธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์จึงมีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่ง ที่จะให้บริการทุกท่านอย่างรวดเร็วและเป็นระบบ เพื่อรบกวนเวลาของทุกท่านให้น้อยที่สุด โดยมีขั้นตอนการให้บริการดังต่อไปนี้ หลังจากเจ้าหน้าที่เรียกบัตรคิว ขอให้ผู้เข้ารับบริการไปยังโต๊ะที่ หนึ่ง ซึ่งเป็นจุดลงทะเบียนคัดกรอง โดยเจ้าหน้าที่จะรับเรื่องและสอบถามข้อมูลของผู้เข้ารับบริการเบื้องต้น เพื่อให้ทราบถึงปัญหา และสามารถจำแนกประเภทของการให้บริการได้ เมื่อลงทะเบียนคัดกรองแล้ว ผู้รับบริการจะมายังโต๊ะที่ สอง เพื่อรับคำปรึกษาด้านกฎหมายจากทนายความผู้มีประสบการณ์ ซึ่งจะเวียนมาให้คำปรึกษาทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตามเวลาราชการ โดยเมื่อรับฟังปัญหาเรียบร้อยแล้ว ที่ปรึกษาจะพิจารณาข้อเท็จจริงว่าปัญหาของท่าน สามารถยื่นคำร้องขอรับความช่วยเหลือจากส่วนใดได้บ้าง อาทิ ขอรับความช่วยเหลือจากกองทุนยุติธรรม ขอรับความช่วยเหลือทางด้านการเงิน แก่ผู้เสียหายและจำเลยในคดีอาญา ขอรับการไกล่เกลี่ยและระงับข้อพิพาท หรือบริการอื่นตามภารกิจของสำนักงานยุติธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ โดยผู้รับบริการสามารถยื่นคำร้องได้ที่โต๊ะที่ สาม ซึ่งเจ้าหน้าที่ของเราพร้อมให้บริการโดยไม่พักเที่ยง หวังว่าทุกท่านจะได้รับความสะดวกและความประทับใจจากการบริการของเรา สำนักงานยุติธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ ขอขอบคุณครับ